認めてた臆病。
สวัสดีครับพบกับรายการ FGTV ครับอยู่กับผมไอโตของครับวันนี้จะมาให้ดู mod แปลงร่างครับ mod แปลงร่าง แปลงร่าง อันดับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำอะไรได้อันดับแรกดูนะครับ จะขยายจออยู่ครับตีไก่ ปึ๊บ โอ้อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อไม่น่าเชื่อเลย ทำไมเราถึงกลายเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ my god โอ้ นี่มัน ไก่บินได้นะครับไก่บินได้ เป็นได้ทุกตัวแต่เราก็แค่ต้องตีให้ตายอย่างเดียวครับ เป็นได้ทุกตัวเลย แต่ตอนลงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าน่าจะช้า ตีหมูมันก็จะเป็นหมูแต่แปลกตรงที่ไก่ฆ่าหมูครับ นี่ครับ นี่ครับผมโชว์ครับหมูยิง RPG ได้เลยครับ หนึ่งครับผมจะเป็นถ้าเราจะแปลงร่างกลับเป็นอย่างเดิมไงครับกดบอใบไม้บนแป้นพิมพ์ครับแล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นแล้วก็ไปที่ตัวเราแล้วก็กดคลิกซ้ายครับ จะได้ภาพ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห นี่แต่ผมไม่อยากเป็นตัวนี้นะครับผมอยากเป็น ทหารนะครับ ไอตัวดำๆเมื่อกี้ นี่กดคลิก ปึ๊บ นี่ ตัวนี้จะผมชอบเท่ ยิงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยยิงได้ด้วยวะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการลงเลยนะครับไปเลย โอเคเรามาดูวิธีการลงเลยครับ แรกเข้าไป Google Chrome แล้วเดี๋ยวผมจะให้เว็บนี้ไว้ใต้ description นะครับ แล้วเข้าไปที่ นี่ครับ minecraft mod 1.6.4 นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ ถ้าเอาตามหลักของผมนะ ถ้าจะให้เร็ว เดี๋ยว โอเคผมจะพยายามให้เร็วที่สุด เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา โอ้โหเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วก็จะเจอนี่ครับ ข้างล่างไปที่หน้า6นะครับ ปึ๊บ ที่หน้า6อย่างรวดเร็ว นี่ครับมอดแปลงร่างนะครับ เข้าไป กดปุ๊บ แปลงร่างแล้วก็มีเยอะครับใครอยากโหลดอะไรก็โหลดได้เลยครับ นี่ เวลาโหลดเราดู ด้วยนะครับว่าเป็น 1.4 หรือเปล่า เอาง่ายๆดูตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วกดที่นี่ครับเชิญดาวน์โหลด mod แปลงร่างตรงนี้ เชิญดาวน์โหลด mod กดเข้าไปแล้ว กด เข้าไป นี่ครับกดเข้าไปแล้วมันจะพามาหน้า ADF มอบ แล้วก็รอ5 วิ รอ5 วินะครับนี่ รอ5 วิจนจบ 4 3 2รอแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเอานะครับ แล้วมันจะมีคำว่าสกายนะครับให้กดไปเลยสกายปุ๊บแล้วก็จะมีขึ้นให้ดาวน์โหลดเด้งขึ้นมา นี่ครับ เราก็ดาวน์โหลดนะครับแต่ผมไม่ขอดาวน์โหลดเพราะผมดาวน์โหลดแล้ว เอาง่ายๆครับ มาแต่ว่าก็มาพอโหลดเสร็จ เราก็จะได้ตัว mod มาครับ แบบหนึ่ง เราก็จะได้ตัว mod มา นี่เราเอาให้ดู จะเป็นตัวอย่าง minecraft mod นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ เราแค่เข้ามาใน Add Data แล้วก็เข้าไปที่ mod แล้วก็ลากใส่เข้าไปแค่นี้นะครับ แต่เวลาโหลดอ่ะ 1.6.4 ผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยให้เป็น 1.4 NEI นะไม่ต้องไป Original ตอนให้ติ๊กพอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าเกมได้ครับแค่นี้ครับจบง่ายไปละบ๊ายบาย โอเคสำหรับคนที่อยากจะกดติดตามอยากกดถูกใจครับก็ง่ายๆแค่เข้ามาที่ Facebook ก็พิมพ์ว่า รายการ FGTV นะครับ ไม่ใช่ก็พิมพ์ว่ารายการ FGTV ก็จะได้อย่างนี้มานะครับ นี่ได้อย่างนี้มา เราก็ จะได้อย่างนี้มานี่เป็นรายการ นี่ก็จะเป็นแฟนเพจของเรานะครับก็กดติดตามหรือถูกใจแล้ว ก็ ไปแล้ว